สวัสดีจากฟาร์มฮักใบบุญค่ะ หายกันไปโดนเด้อ มื้อนี้งาน DIY ให้ทายสิว่าแม่ทำอะไร ไปค่ะ ต่อค่ะ ไปค่ะ เราจะยังไม่ทำอะไรนะคะ ปล่อยเขาไว้ พรุ่งนี้ค่อยมาดูว่าน้ำเข้าหรือเปล่า ดูปลาเหมือนจะรู้ว่ามีเพื่อนบ้าน เธอยังไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร <laughs> ดีท่ากันใหญ่เลยจ้า อันนั้นอันเก่าจ้ะ โละจ้ะ อันนั้นจมน้ำไม่ใช้จ้ะ สวัสดีค่ะ วันที่สอง full version นะคะ จากที่เราลอยแพไว้เมื่อวาน นี่เราก็เอาฟางลงแล้วค่ะ ปรากฏว่าดิฉันก็ลงไปในน้ำแล้วด้วยค่ะ ไม่จมจ้า เป็นแบบนี้ค่ะ แซนด์วิชปลา ก็เอาฟางมาจากคอกวัวพี่ชายค่ะ มันก็เลยจะมีแบบว่าขี้วัวผสมไปแล้วด้วยกับฟาง ไม่ต้องมาคลุกกันอีก ง่ายมาก ต้นทุนหนึ่งร้อยบาท ฝากไว้ด้วยค่ะ งาน DIY by Wiki สวัสดีค่ะ